ปุริมาตัง ปุริมาตังครับพ่อ
ปุริมาตัง
ใช่
แต่ว่านามสกุลนี้ชัวร์ไหมครับหรือว่า
ชัวร์แล้วเพราะว่าเต้ยไปเจอ ญาติพี่น้องเขามาหมดแล้วแต่ว่ายังไม่เจอครอบครัวเขา
พ่อ
ครับ
งั้นขอถามอย่างนี้ได้ไหมครับมีแม่ใหญ่ที่ชื่อแสงไหมแก่ละแม่ใหญ่แสงที่เขามีพี่สาวชื่อยายกุลอะไรเงี้ยมีบ้างไหมครับแถวเนี้ย
แสง
แม่แสงแล้วพี่สาวเพื่อนน่ะชื่อยายกุลอะไรเงี้ย
ยายกุล
แต่ต้องแก่มากๆแล้วนะ
แสง น่าจะตายแล้วนะ แต่เขาจะอยู่โนนสุวรรณนะครับตั้งแต่ก่อนผมอยู่โนนสุวรรณอยู่ได้8 ปีก็ย้ายมาตั้งรกรากที่นี่ครับ ย้าย
อืม
ที่
มาตั้งหมู่บ้านนี้แหละ
พ่อใช้คำว่าพ่ออยู่โนนสุวรรณตรงนั้นโนนสุวรรณคือหน่วยอะไรหมู่บ้าน
ก็เป็นหมู่บ้านครับก็มีไม่เยอะมีไม่หลายหลังนะมีประมาณ สมัยนั้นประมาณ30 หลังนี่แหละครับสมัยผมเกิดนะ
แต่ก่อนน่ะเขาบอกว่ามันจะเป็นช่วงที่คอมมิวนิสต์ลงอ่ะ
ใช่มีพวกผกค
อืมอืม
ผกคนี่เกิดปีพ.ศ. 2514-15ที่เดือดร้อนนะ
ครับ พ่อสมัยเด็กๆพ่อเรียนโรงเรียนอะไร
ผมก็เรียนโนนสุวรรณ
บ้านโนนสุวรรณเนี่ยเหรอครับ
ใช่
โรงเรียนบ้านโนนสุวรรณ
โรงเรียนบ้านโนนสุวรรณแต่ก่อนมุงหญ้านะครับ
แล้วโรงเรียนบ้านโนนสุวรรณแต่ก่อนนี่มีกี่ที่
มีที่เดียว
เหรอ
มันจะมีคนรุ่นเก่าๆอยู่
อ่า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 ได้
เนาะเนาะเนาะ
เอาคนรุ่นเก่านั่งคุยกัน
พ่อปะ
ได้เนาะ
เผื่อนึ
ได้ได้
ครับผม
กได้
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้